เมื่อวานก็ได้ไปชุมชนโชคสมานพี่น้องนั่นก็ยังขาดแคลนเรื่องอาหารก็วันนี้ก็ได้รับปากพี่น้องว่าเดี๋ยวมื้อเที่ยงเราจะเอาข้าวกล่องและน้ำดื่มไปให้วันนี้ดูดิแม่ครัวเรามาทำตั้งแต่เช้าวันนี้มีเมนูแกงเขียวหวานไก่ไก่ต้มน้ำปลาแล้วข้าวหมกไก่ของโรงครัวไทยภักดีก็พี่น้องมุสลิมทานได้ครับฮาลาลเป็นไงพี่นกมาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ วันนี้เราจะทำส่งหลายพันกล่องอยู่ค่ะก็ต้องรีบมาเนาะ
นี่มาดูข้าวหมกข้าวหมกมาดูนี่นี่กำลังตักข้าวหมกไก่อยู่ พี่เบิ้มข้าวหมกไก่กี่กล่องแล้วตอนนี้
อ๋อประมาณห้าร้อยกล่องแล้วครับ
เนี่ยมาทันเวลาพอดีเลยนะพี่นะ
ครับผมขับรถมาเองแล้วก็มีรถหกล้อตามมาขนของที่มีน้ำใจจากชาวกรุงเทพกับชาวสุพรรณขนมาหนึ่งรถหกล้อกับหนึ่งรถกระบะตู้ทึบครับผมเดินทางแต่เมื่อวานช่วงช่วงเที่ยงอ่ะประมาณสิบสี่ชั่วโมงสิบสี่ห้าชั่วโมง
สิบสี่
เอาในฐานะที่แบบ
แป๊บนึงครับ
คนต่างบ้านต่างเมืองมาแล้วมาเจอสภาพแบบนี้รู้สึกเศร้าใจแทนอ่ะรู้ถ้าเป็นเราจะทำยังไงเนี่ยแล้วดูเขาเจอต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ แต่ก็ขอให้สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้บรรยากาศมันเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ว่าคนก็ยังอดยังต่อแถวกันเยอะเลยน้ำขวดหนึ่งมีคุณค่ามากกว่า ท้องหนึ่งบาทอีกตอนเนี้ยว่า <laughs> มัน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 หากินไม่ได้อะมีตังก็ซื้อกินไม่ได้นะตอนเนี้ย
แบ่งๆกันนะคะ
แบ่งๆครับ
เดี๋ยวหนู
ตอนนี้ที่ชุมชนโชคสมานก็พี่น้องยังขาดแคลนเรื่องอาหารพี่น้องรู้ว่าเรามาก็ออกกันมาเยอะเลยมาเอาข้าวไปกินกันเอาน้ำไปดื่มนะครับ
อันนี้ผมถามบรรยากาศหน่อยวันตอนนี้กับเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
ตอนนี้กลางวันมันมีแสงไม่ได้เห็นพี่น้อง แบบเห็นหน้าเห็นตากันแต่ว่าเมื่อคืนมันมืดที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนเนี้ย ต่างกันมากเลยเมื่อคืนตอนเนี้ยแล้ว เมื่อคืนไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าพี่น้องอยู่ในบ้านไม่กล้าออกมาเพราะมันมืดแล้วก็พอกลางวันเนี่ยมากันเยอะเลย
เอ่อที่บ้านมีสี่คนค่ะก็เกือบถึงชั้นสองเลยประมาณสามขั้นบันไดถึงชั้นสองค่ะหนักหนักหนักสุดๆเลย
สบายใจอะลูกได้กินขอบคุณมากๆนะลูกนะ ให้ลูกไปนะมีความสุขนะลูกนะเจริญเจริญนะลูกนะ เออเจริญวันนี้นะ